บุหรี่คือจุดเริ่มต้นของอบายมุขแล้วทำไมผู้ใหญ่ยังไม่เลิกสูบมันแถมยังมีการค้าขายในร้านทั่วไปอีกสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่องเสียดาย EP ที่ 7 หากทุกคนพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องต่อจาก EP ที่ 6 ที่แปมกำลังจะเปิดฉากกับรุ่นพี่ม.6 ดีที่ปูและเงาะไม่เห็นทันแต่รุ่นพี่มันก็พูดจากวนส้นเท้าปูเองก็จะเข้าไปฟาดยกที่1กำลังจะเริ่มโชคยังดีที่ครูมาเห็นทันและทำให้ทุกอย่างคลี่คลายก่อนจะมีการวางมวยเงาะกล่าวขอบใจเพื่อนที่มาดูแต่ก็คงต้องรีบไปแล้วล่ะถ้าแปมกับเดือนยังอยู่อีกเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ตัดภาพมาที่แม่ของเดือนเธอได้มาทำงานล้างจานที่บาร์และวันนี้เธอก็ขอเบิกเงินล่วงหน้าแต่เจ๊ก็ไม่อนุญาตให้เจ๊ก็พอเข้าใจว่าเหยาต้องการใช้เงินแต่ถ้าเจ๊ให้เหยาเบิกเงินล่วงหน้าได้เดี๋ยวคนอื่นก็ต้องมาเบิกได้เหมือนกันรอหน่อยนาอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วเหยาเลยต้องหาทางอื่นในการหาเงินเพื่อใช้จ่ายในครอบครัวกลับบ้านมาก็ได้แต่มองหน้าลูกและทักทายสามีที่สามารถขยับได้แค่ดวงตาในเช้าวันต่อมาเดือนก็ทำกายภาพบำบัดพ่อพูดคุยกับพ่อถึงแม้พ่อจะไม่โต้ตอบด้วยความเฮฮาและสดใสระหว่างนั้นเจ้าของตึกก็มาเคาะประตูเหยาผู้เป็นแม่เลยออกไปคุยด้านนอกซึ่งเจ้าของตึกก็พาเธอไปไกลไปคุยกันบนรถวันนี้ถึงคราที่เหยาต้องจ่ายค่าเช่าแล้วแต่เหยายังไม่มีถ้าไม่จ่ายในวันนี้เหยาโดนล็อกห้องแน่เหยาก็พยายามขอร้องพี่พอช่วยอะไรหนูได้ไหมซึ่งเจ้าของตึกก็ตอบว่าได้แต่เหยาก็ต้องช่วยพี่เหมือนกันนั่นคือช่วยสำเร็จความใคร่แต่เหยาก็ไม่สามารถทำให้ได้เพราะในใจก็ยังนึกภาพสามีตัดภาพมาที่เงาะและมังคุดวันนี้ทั้งสองกลับบ้านมาพร้อมกันก็เห็นว่าร้านไม่เปิดเลยไปไถ่ถามพ่อกับแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็ตอบว่าไฟดับเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองเตรียมของไม่ทันเลยปิดร้านนี่ก็ว่าจะไปกินข้าวกันด้านนอกนานๆทีจะมีโอกาสปิดร้านแล้วพรุ่งนี้ยังเป็นวันเกิดของเงาะอีกเงาะอยากกินอะไรอยากได้อะไรบอกพ่อมาเดี๋ยวพ่อจัดให้ในส่วนของแปมและเดือนวันนั้นหลังจากเรื่องเรียนแปมได้พาเดือนไปสมัครงานเพราะว่าเจอใบเปรียวสมัครพนักงานที่ร้านโดนัททีนี้เดือนจะได้มีเงินไปช่วยแม่สักทีตัดภาพมาที่ปูวันนี้เธอกลับบ้านมาก็มาช่วยน้องๆทางการบ้านแต่ทว่าป้อมลูกสาวคนเล็กก็สั่งให้ปูทำการบ้านให้หน่อยปูก็บอกถ้าสอนได้แต่ถ้าทำไม่ได้ป้อมเลยฟ้องแม่ว่าพี่ปูไม่ยอมทำแม่เลยสั่งให้ปูทำให้หน่อยจะอะไรนักหนาปูก็ยอมทำการบ้านให้ป้อมแต่ก็ทำไปยิ้มไปดูเหมือนคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ป้อมเองก็เอาแต่เล่นเกมกดที่แม่ซื้อให้ใหม่ได้แต่มองพี่สาวทำการบ้านไปสะใจไปพี่สาวโดนบ่นส่วนฉันก็สบายหารู้ไหมว่าปู่ก็มีวิธีแก้เผ็ดของเธอเหมือนกันหลังจากที่ทำการบ้านให้น้องเสร็จปู่ก็ออกไปจากบ้านดิ่งตรงไปที่ตู้โทรศัพท์นั้นเพื่อฝากข้อความให้กับพี่หลุยหลังจากที่แจ้งเบอร์เพจเจอร์ก็บอกข้อความให้กับพนักงานตื่นนอนคิดถึงกันบ้างไหมก่อนหลับฝันเห็นสองเราบ้างไหมคิดถึงนะคะจากปู่แค่ได้ส่งข้อความปู่ก็ยิ้มแย้มแล้วถึงแม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายอ่านหรือยังตัดภาพมาที่เงาะและมังคุดวันนี้ได้มากินข้าวนอกบ้านทั้งครอบครัวเฮฮาจนพ่อเปิดประเด็นว่าอีกเดี๋ยวก็จะเปิดพรรษาแล้วลูกค้าคงจะน้อยลงช่วงนี้ยิ่งใช้เงินเยอะด้วยโดยเฉพาะค่าเช่าตึกไหนจะเงินค่าเทอม2ตัวนี้อีกเดี๋ยวเดือนหน้าต้องไปจ่ายเขาแล้วใช่ไหมเงาะเงาะก็ตอบว่าใช่แม่ก็อยากให้พ่อเอาเงินเก็บมาใช้แต่พ่อก็ตอบว่าไม่ได้เงินเก็บก็ส่วนเงินเก็บจะเอามาใช้ได้ยังไงแม้แต่เรื่องเล็กน้อยพ่อก็มักจะขึ้นเสียงโดยไม่ใส่ใจว่าใครจะมองตัดภาพมาที่บ้านของปู่ในค่ำคืนนั้นครอบครัวได้เตรียมจานอาหารแต่ปู่ก็ยังไม่ลงมาแม่ก็บ่นปู่อีกแล้วลุงก็บอกว่าเอาหน้าคงจะทำอะไรเพลินๆอยู่เดี๋ยวผมไปดูเองยังไงก็จะขึ้นไปเอาของชั้นบนอยู่แล้วและเมื่อลุงไปที่ห้องของปู่ก็เห็นว่าปู่หลับไหลเลยไม่คิดกวนแต่สายตาก็ละไม่ได้ปู่เล่นนอนสะอาซาเช่นนั้นใครเห็นก็ต้องมองตัดภาพมาที่เงาะที่ครอบครัวยังคงเดินเล่นอยู่ในห้างมังคุดก็บ่นอยากได้ตุ๊กตาพ่อเลยหยอดเหรียญคีบตุ๊กตาให้แต่คีบตัวแล้วตัวเล่าก็ยังไม่ได้แม่ก็บอกว่าพอแล้วไหนบอกว่าจะประหยัดมังคุดก็บอกว่าหนูไม่อยากได้ตุ๊กตาแล้วแต่พ่อก็ยังยืนยันว่าจะเอาตุ๊กตามาให้ลูกให้ได้ดังนั้นแม่เลยพาลูกๆไปที่อื่นพ่อยังคงเสียตังค์ในการคีบตุ๊กตาท้ายที่สุดก็บอกให้พนักงานมาเปิดตู้ให้หน่อยและใช้เงินซื้อตุ๊กตาให้กับลูกโดยที่เงาะได้ไม่เห็นเหตุการณ์นั่นเมื่อกี้พ่อยังบ่นว่าต้องประหยัดแต่ตัวเองก็ฟุ่มเฟือยตัดภาพมาที่แปมและเดือนทั้งสองดีใจมากที่พรุ่งนี้จะได้เริ่มทำงานทางร้านเขามีชุดให้ใส่ด้วยคงจะดูน่ารักเก๋น่าดูและเมื่อมาถึงห้องของเดือนก็ต้องตกใจไฟมันดับเป็นอะไรหรือเปล่าเดือนเลยกล่าวว่าคงโดนตัดไฟมั้งเมื่อเช้าแม่บอกว่าจะไปจ่ายแต่คงลืมแหละแปมเลยไปเอาเทียนที่ห้องมาจุดไฟให้ก่อนจะขอตัวไปนอนตัดภาพมาที่แม่ของเดือนวันนี้ก็ยังขันแข็งล้างจานอยู่ในบาร์แต่ทว่าวันนี้เด็กเสิร์ฟลางานไปเยอะเจเลยบอกให้เหยาไปช่วยเสิร์ฟอาหารหน่อยและเมื่อเหยาไปเสิร์ฟอาหารดูเหมือนว่าเรือนร่างและหน้าตาของเธอจะถูกใจเฮียอ้วนเฮียอ้วนเลยชักชวนเธอมานั่ง drink แต่เหยาก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเธอแค่ออกมาเสิร์ฟเท่านั้นปกติทำงานในครัวไม่ใช่เด็กนั่ง drink สักหน่อยและเหยาก็รีบกลับเข้าครัวเฮียอ้วนเสี่ยรายใหญ่ก็ไม่พอใจ ทำไมเด็กคนนี้ไม่ยอมเขาเลยฟ้องกับเจว่าต้องจัดการมาให้ได้เจก็พยายามเกลี้ยกล่อมว่าเหยาเขาเป็นเด็กใหม่ยังไม่รู้อะไรมากแต่อีกไม่นานดอกเสียเดี๋ยวเจ๊จัดการให้เจเลยไปคุยกับเหยาว่าแขกที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละอย่าไปคิดอะไรมากว่าแต่เธอน่ะไม่สนใจเป็นเด็กนักดิ้งบ้างหรอเงินมันเยอะกว่าในครัวหลายเท่าเลยนะคนมีอายุแต่เซ็กซี่แบบนี้ก็ยังมีคนอยากคุยอยากนั่งดิ้งด้วยแต่ถ้าเธอไม่อยากทำเจก็ไม่ว่าอะไรตัดภาพมาที่วันต่อมาเหยามีเงินไปจ่ายค่าไฟไปจ่ายหนี้ต่างๆที่เธอเคยติดค้างเอาไว้ตัดภาพมาที่ปูและเงาะวันนี้เป็นค่าพละทั้งสองเล่นอยู่ที่สนามอย่างร่าเริงหารู้ไหมว่าแก๊งพินิจหัวโจกโมหกกำลังมองอยู่และเมื่อปูและเงาะขึ้นห้องก็ต้องตกใจที่โต๊ะของเธอมีคนมาขีดเขียนแถมกระเป๋ามันก็หายทั้งสองเลยรีบเปลี่ยนชุดไปหากระเป๋าแต่หาทั้งวันก็ไม่เจอได้แต่นั่งเซ็งแต่ทว่าก่อนกลับบ้านทั้งสองไปเจอกระเป๋าถูกวางเอาไว้ใต้ตึกแต่ใครกันที่ทำแบบนี้ระหว่างนั้นแก๊งก็พินิจก็เดินมาพอดีทำกระเป๋าหายหรือน้องระวังด้วยนะวันหลังเดี๋ยวจะหาไม่เจอรุ่นพี่พยายามราวีพวกเธอหลังจากที่เกือบมีเรื่องกันเมื่อวานปูอยากใส่คอนเวิร์ตไปซัดหน้ามันทางเงาะไม่ห้ามคงจะมีเลือดออกกันบ้างในส่วนแปมและเดือนวันนี้ทั้งสองได้ทำงานเป็นวันแรกปูเงาะและโยกก็ได้มาอุดหนุนที่ร้านหลังจากนั้นเมื่อได้เวลาพักก็ได้ไปสูบบุหรี่พูดคุยตามปกติซึ่งแปมก็เอาแต่บ่นว่าชุดนี้มันร้อนชิบหายเพื่อนๆก็เดาคงทำงานได้อีกไม่นานระหว่างการพูดคุยที่เฮฮาโยกกลับทำหน้าเศร้าแทบไม่มีอารมณ์ร่วมเพื่อนเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าโยกก็บอกว่ารุ่นพี่ไม่ยอมคุยกับเขามา3 วันแล้วถามไปก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่ไม่อยากคุยโยกก็ได้แต่เซ็งๆโชคยังดีที่มีเพื่อนปลอบใจหลังจากที่ได้เดินเล่นทั้งหมดก็แยกย้ายกลับบ้านปู่เมื่อกลับบ้านมาป้อมก็ฟ้องแม่ตีพี่ปูเลยแม่ตีมันเลยลุงก็ถามลูกว่าไปตีพี่ปูทำไมป้อมก็บอกว่าพี่ปูทำการบ้านให้หนูผิดหมดเลยตีมันสิแม่ป้อมมีนิสัยก้าวร้าวเพราะว่าแม่ให้ท้ายอยู่ประจำโชคยังดีที่มีพ่อคอยสั่งสอนว่าการบ้านเราก็เป็นหน้าที่เราให้พี่ปูทำเราเป็นคนผิดตั้งแต่เริ่มต้นถ้าจะตีก็ต้องตีลูกนะป้อมในบ้านนี้ถ้าไม่มีลุงคอยช่วยปูก็คงจะอยู่ลำบากน่าดูตัดภาพแม่ที่เหยาแม่ของเดือนวันนี้เธอก็มาทำงานเป็นเด็กนั่งดริงซึ่งดูเหมือนว่าเฮียอ้วนจะชอบใจแต่ทว่าเพื่อนร่วมงานกลับไม่ชอบเพราะว่าเฮียอ้วนเงินหนักมีเหยามาแย่งรายได้แบบนี้เอาซะพวกเธอเซ็งเลยทีเดียวในวันต่อมาปูและเงาะก็ได้มาเดินเล่นตามปกติแต่เมื่อเดินผ่านแก๊งพินิจก็เกิดจะกัดอยู่เรื่อยพินิจจ้องจะหาเรื่องพวกเธออยู่เป็นประจำสักวันหนึ่งคงจะได้ไฟกันแน่ปูได้เข้ามาที่ห้องน้ำและบอกให้เงาะช่วยเฝ้าประตูให้หน่อยปูได้เอาบุหรี่มาสูบเงาะก็ถามว่าติดเลยใช่ไหมปูก็แก้ต่างว่าเราไม่ได้ติดหรอกบางวันก็ไม่ได้สูบแต่ทว่าระหว่างนั้นกลับมีคนมาเคาะประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะพวกเธอจะล็อกประตูทำไม ปู่รีบทำลายหลักฐานแต่ครูก็ได้กินบุหรี่เงาะบอกว่าหนูสูบคนเดียวปู่ไม่เกี่ยวปู่ก็บอกว่าเปล่าค่ะหนูเป็นคนสูบบุหรี่นี้เป็นของหนูเองถึงแม้ทั้งสองจะแก้ต่างให้กันและกันแต่สุดท้ายก็โดนรวบไปทั้งสองคนชิบหายแล้วงานนี้และ EP ที่ 7 ก็ได้จบลงเสียดาย EP ที่ 8 หลังจากที่เงาะโดนจับได้กลับบ้านมาก็โดนพ่อเคี่ยนตีบนด่าฉันไม่เคยสอนให้แกสูบบุหรี่ทำไมแกทำตัวอย่างนี้บอกมาว่าแกสูบใช่ไหมแกไปเรียนมาจากไหนใครเป็นคนสอนแกไอ้เพื่อนเปรตคนนั้นใช่ไหมฉันขอสั่งห้ามว่าเลิกคบกับมันเด็ดขาดไม่เช่นนั้นแกจะต้องเจอดีเงาะโดนเคี่ยนเตียนบนด่าอย่างหนักหน่วงหลังจากนั้นแม่ก็พาเธอมาทำแผลในส่วนของปู่ก็โดนไม่ต่างกันถึงแม้จะไม่โดนตบตีแต่ก็โดนแม่สวดชุดใหญ่บนจนลิ้นติดไฟแถมยังไล่ปู่เก็บเข้าของบอกว่าจะไปส่งที่การกลับไปอยู่กับพ่อแกแกจะทำตัวเลวแหลมากแค่ไหนก็ได้โชคยังดีที่มีลุงคอยห้ามปรามเพิ่งจะทำผิดเป็นครั้งแรกคงจะคบเพื่อนไม่ดีเอาเป็นว่าลุงไม่อยากให้ปูไปไหนหรอกให้โอกาสลูกมันหน่อยถ้าไม่มีลุงปูก็คงต้องกลับไปอยู่การในส่วนเงาะเธอเจ็บปวดกับบาดแผลแต่ไม่ใช่ทางร่างกายแต่มันคือสภาวะทางจิตใจที่พ่อทำเธอหนักมากขนาดนี้เอาซะเธอต้องใช้ยาวิเศษในการให้เธอได้นอนหลับในค่ำคืนนี้ในวันต่อมาผู้ปกครองของปูและเงาะก็ถูกเชิญมาโรงเรียนเพื่อพบปะฝ่ายปกครองและยื่นคำขาดว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกโรงเรียนต้องขอเชิญทั้งสองออกและขอให้ผู้ปกครองเซ็นอนุมัติให้ด้วยแม่ของปูก็บอกว่าดิฉันเข้าใจหลังจากนี้ดิฉันจะดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิดถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนแต่ทว่าพ่อของเงาะนั้นไม่ยอมจะรีบไปไหนล่ะคุณลูกคุณเนี่ยสอนลูกสาวฉันให้สูบบุหรี่คุณจะปล่อยให้มันจบง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงเงาะก็บอกพ่อว่าหนูสูบเองไม่มีใครสอนแต่ทว่าพ่อของเงาะก็ยังราวีแม่ของปูปะทะฝีปากกันสักพักก่อนจะแยกย้ายแถมพ่อยังตะโกนลั่นโรงเรียนว่าให้เลิกคบเพื่อนแบบนี้ซะทางแม่ของปูก็เช่นกันถ้ายังมีเรื่องครั้งที่สองแกจะโดนไล่ออกและกลับไปอยู่กับพ่อแกหลังจากที่ผู้ปกครองจากไปปูและเงาะก็ได้มาเคร่งเครียดแต่ปูนี้สิหนักกว่าถ้าโดนย้ายกลับคงจะซวยแน่ๆแต่ปูก็คงไม่ยอมกลับการง่ายๆหรอกปูทำกับเงาะว่าวันนี้จะไปหาอีแปมกับเดือนไหมเงาะบอกว่าไม่ละวันนี้เหนื่อยมากพอแล้วไม่อยากกลับดึกด้วยพ่อกำลังอารมณ์ไม่ดีและทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันแต่ปูเองก็ไม่ได้กลับบ้านหรอกเธอได้ไปหาพี่หลุยพี่หลุยเห็นหน้าปูเคร่งเครียดก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าบูดเป็นตูดหมึกแบบนั้นปูก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พี่หลุยฟังพี่หลุยก็บอกไม่ต้องคิดมากปล่อยให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองเอาเป็นว่าไปขับรถกันไหมให้ลมมันตีหน้าสักหน่อยเพื่อมันจะดีขึ้นในส่วนของแปมและเดือนวันนี้ก็มาทำงานพาร์ทไทม์เช่นเคยแต่ทว่าแปมที่อยู่ในชุดสมาร์ทคอร์ดเธอแทบจะเป็นลมงานนี้มันคงหนักไปสำหรับเธอในค่ำคืนนั้นแต่ละคนก็หาทำสิ่งที่ตนทำแล้วสบายใจ เงาะหลังจากที่โดนพ่อบ่นมาทั้งวัน วันนี้ก็ใช้ยาวิเศษในการทำให้เธอนอนหลับ เดือนเองก็มาพูดคุยกับพ่อทำกายภาพบำบัดไป และดูเหมือนว่าพ่อจะเริ่มขยับปากได้แล้ว ในส่วนแปมก็หนักสุด เธอเหนื่อยมากที่ต้องใส่ชุดมาสคอตมา 2-3 ชั่วโมง คืนนี้เลยมาดมกาวกับโจและระบายความรู้สึกถึงงานที่ทำอย่างหนักหน่วง และคิดว่าไม่อยากทำงานนั้นแล้ว ในส่วนปูหลังจากที่ขับรถเล่นอยู่กับพี่หลุย เธอกลับบ้านมาก็นอนหลับปุ๋ย แต่ก็ลืมปิดเทปทำให้เสียงดัง คุณลุงที่เดินผ่านห้องก็ได้ถือวิสาสะเข้ามาปิดเพลง และทำให้ลุงได้เจอกับแผงยาวิเศษ ในวันต่อมาปู่และเงาะก็ได้มาเรียน และมานั่งปรึกษาเพื่อนว่าจะไปทำรายงานกันที่ไหน อีกไม่นานก็จะส่งแล้ว จะไปบ้านเพื่อนก็อยู่ไกล ไปบ้านของเงาะลูกค้าคงเยอะโดยเฉพาะในช่วงเย็น ปูเลยเสนอว่าไปที่ร้านของเดือนกันไหม เราสั่งของมากินเล็กน้อย และทำงานกันที่นั่น เขาคงไม่ว่าอะไร และเมื่อได้มติทั้ง4คนก็ดิ่งตรงไปที่ร้านของเดือนเพื่อทำรายงาน แต่ทว่าเมื่อถึงร้านลูกค้ากลับแน่นโต๊ะไม่ว่าง เลยต้องย้ายไปทำรายงานร้านอื่น ซึ่งมันก็เป็นร้านที่พี่แฟรงค์ทำงานอยู่ พี่แฟรงค์ก็บริการอย่างดีเยี่ยม และแทบจะไม่ละสายตาออกจากเงาะเลย พวกเธอทั้ง4ได้มาทำรายงานวิชาสังคม และเงาะก็เลือกหัวข้อการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบประชาธิปไตย เงาะพยายามอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับรายงานให้เพื่อนฟัง พี่แฟรงค์ที่ได้ยินก็ได้มาแซวว่าโตขึ้นคงจะเป็นนักการเมือง เอาซะเงาะเขินทำอะไรไม่ถูก พูดไม่ออก ปูเลยบอกเขาชวนคุยแกไม่คุยด้วย วันหลังเขาไปคุยกับคนอื่น แกจะเสียใจนะ ซึ่งเงาะเองก็แทบจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ ก็คนมันไม่เคยให้ทำไงได้วะ พี่แฟรงค์ดูเอ็นดูเงาะเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้ผู้หญิงอีกคนในร้านไม่พอใจ ได้แต่เหลือบมองอยู่ห่างๆ พวกเธอทำงานจนดึกดื่น กว่าจะเสร็จก็4 ทุ่ม และทั้งสี่ก็ได้แยกย้ายกัน เงาะก็ได้มายืนรอรถเมล์ที่ป้าย พี่แฟรงค์หลังจากเลิกงานก็เดินมาคุยด้วย ผมขอคุยกับเงาะได้ไหมครับ เงาะก็เขินเขินพยักหน้าเอา ปกติเงาะไม่กลับบ้านดึกใช่ไหม เงาะก็ตอบว่าใช่ แล้วพี่รู้ได้ยังไง แฟรงค์ที่มีวาทะพูดคุยแพรวๆก็แซวไปว่า ถ้าผมมีลูกสาวสวยขนาดนี้ ก็คงจะเป็นห่วงน่าดู เงาะก็บอกว่าพ่อชอบดู แฟรงค์ก็บอกว่าอย่าคิดมากไปเลย แล้วพรุ่งนี้เงาะว่างหรือเปล่าครับ ไปเที่ยวกับผมได้ไหมครับ เงาะก็บอกว่าไม่ได้ อ้างว่ามีนัดกับเพื่อน และรถเมล์ก็มาพอดี เงาะเลยขอตัวไปก่อน เมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อก็นั่งเฝ้าไว้อยู่แล้ว แกไปไหนมาทำไมกลับบ้านดึก เงาะก็บอกไปทำรายงานมา แกไปกับเพื่อนคนนั้นใช่ไหม เงาะก็ตอบว่าใช่ค่ะ ก็มันเป็นงานกลุ่ม จะเปลี่ยนกลุ่มก็ไม่ได้ไหนเอารายงานมาดูซิ ฉันเคยเป็นครู ถ้าแกไม่มีรายงานให้ดูโดนแน่ โชคยังดีที่เงาะเอารายงานกลับมาด้วย มีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ พอเลยทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ไล่กลับขึ้นห้องไป เงาะขึ้นบันไดได้ไม่นานพ่อก็มาบ่นกับแม่คุณช่วยดูแลลูกหน่อยได้ไหมคบกับเพื่อนเร็วๆแบบนี้เธอเป็นแม่มันก็รู้จักสั่งสอนมันไว้ซะบ้างไม่ใช่ได้แต่เอาเวลาไปคุยกับลูกค้าผู้ชายอย่างเดียวเลยพ่อตอนเมาก็โมโหอยากบ่นอะไรก็บ่นอยากด่าอะไรก็ด่าซึ่งแม่ก็ได้แต่จำทนพ่อเองก็ใช่ว่าจะนิสัยดีเอาแต่บ่นคนอื่นและเช้าวันต่อมาที่บ้านพักของแฟรงค์แฟรงค์ได้อยู่บนเตียงกับสาวอีกคนที่อยู่ในร้านเมื่อคืนแฟรงค์ดูท่าทางมีมารยาทสุภาพเรียบร้อยแต่ลึกๆก็แพรวๆไม่เบาวันนี้เป็นวันเสาร์สาวๆทั้งสี่เลยนัดเจอกันว่าจะออกไปเที่ยวซึ่งปูและแปมได้มาถึงที่ร้านแล้วได้แต่ร้องง้อมาระหว่างนั้นปูก็พยายามชักชวนเดือนไปเที่ยวด้วยเดือนก็บอกว่าลาไม่ได้หรอกวันนี้พี่อีกคนไม่มาทำงานและเดือนก็คิดว่าอยากเก็บวันลาไว้ใช้ในยามจำเป็นเมื่อเงาะมาถึงที่ร้านทั้งสามสาวก็ออกไปเที่ยวด้วยกันวันนี้ได้ข่าวว่าพี่ทาทายังมาแจกลายเซ็นแถวนี้ไปดูกันดีกว่าแปมอยากเจอมานานแล้วขึ้นห้างไม่ทันไรแฟนคลับมากมายก็ไปขอลายเซ็นพี่ทาทายังแปมที่อยากเจอตัวจริงมานานแล้วเลยรีบวิ่งไปทิ้งให้ปูและเงาะนั่งรออยู่แถวนั้นระหว่างที่รอก็ได้ไปดูคนประกวดเต้นและก็ได้เห็นว่าโยกก็เข้าประกวดเช่นกันไอโยกนี่มันก็เต้นเก่งไม่เบาและแปมก็กลับมาพร้อมเสื้อที่มีลายเซ็นพี่ทาทายังเอามาอวดเพื่อนแถมได้จับมือกับพี่เข้าด้วยฉันจะไม่ล้างมือเลยว่ะแกทั้งสามได้มาชื่นชมโยกที่กำลังทำการแสดงเอาซะแปมอยากประกวดด้วยเลยเมื่อโยกลงมาจากเวทีก็ได้มาทักทายทั้งสามก่อนจะชวนกันไปกินข้าวระหว่างที่นั่งกินข้าวโยกก็ได้แต่เขี่ยจานตัวเองดูเหมือนว่าจะกินไม่ลงแปมที่เห็นว่าหมวกของโยกสวยดีเลยหยิบมาใส่เป็นไงบ้างกูสวยป่ะและนั่นก็ทำให้เห็นว่าทรงผมของโยกแหว่งแทบไม่เหลือทรงเดิมแปมรีบคืนหมวกให้โยกและไถ่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผมแกเป็นแบบนั้นโยกก็บอกว่าพ่อจับกูก้อนผมไม่อยากให้กูไว้ผมยาวเหมือนผู้หญิงกูจะได้ไปตัดทรงผมเหมือนทหารไงพ่อรับไม่ได้ที่โยกเป็นตุ๊ดเรื่องของโยกเอาซะเพื่อนคนอื่นกินข้าวกันไม่ลงเลยสั่งเช็คบิลแต่ทว่าพนักงานก็บอกว่ามีคนจ่ายให้แล้วซึ่งนั่นก็คือพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ก็เดินมารับหน้าบอกว่าจะจ่ายให้เงาะคนเดียวแต่กลัวว่าเงาะจะโดนเพื่อนแซวเลยจ่ายให้ทั้งหมดเลยถือเป็นบุญของยายแปมและเพื่อนๆที่พาเงาะมาด้วยได้กินข้าวฟรีเลยวันนี้และทั้งสี่ก็กล่าวขอบคุณพี่แฟรงค์และเดินออกมาเที่ยวห้างต่อและระหว่างที่ขึ้นบันไดเลื่อนเงาะก็เหลือบเห็นด้านล่างว่าแม่กำลังเดินอยู่กับผู้ชายคนอื่นและเพื่อความแน่ใจเงาะก็ได้บอกลาเพื่อนและเดินมาดูด้านล่างระหว่างที่สอดส่องหาแม่พี่แฟรงก์ก็เดินมาถามว่าเพื่อนไปไหนหมดเงาะก็บอกว่าเพื่อนเดินอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวก็เจอกันแล้วเงาะเอาแต่มองหาแม่แฟรงก์เลยถามว่าพี่ขอจีบเงาะได้ไหม เงาะถึงกับสตันว่าทำไมพี่ถึงอยากจีบหนูเอาซะแฟรงค์ตอบยากเลยแฟรงค์ก็ตอบด้วยความเคอะเขินจะเรียกว่ารักแร้พบก็ได้เชื่อเถอะพี่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนหรอกแต่เงาะไม่ต้องรีบให้คำตอบพี่ก็ได้นะพี่รอได้จังหวะนั้นเงาะได้เห็นแม่เดินอยู่กับคุณประจวบลูกค้าที่มาจอแจ๊แม่เงาะไม่อยากให้แม่เห็นและเข้าไปซบอกพี่แฟรงค์ด้วยใบหน้าที่มีน้ำตานองและ EP ที่ 8 ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย